สวัสดีค่ะ มัด Anonymuch นะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วเนาะ ผ่านไปหนึ่งเดือนนะคะ มีอะไรอยากจะมาเมาส์ให้ฟังกันบ้างว่ามันดีมันเด็ดอะไรยังไงนะคะ ก็เป็นคลิป Items of the Month นะคะ ของเดือนเมษายนนะคะ หรือว่า April สองพันสิบสี่ ของเรานั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะมาเลือกนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วแบบเออชอบมันดีนะคะ มาให้ดูกันแล้วกันนะคะ เริ่มเลยนะคะ สิ่งแรกก็จะเป็นสกินแคร์นะ ช่วงนี้เนี่ยมัดเปลี่ยนสกินแคร์เล็กน้อยเนื่องจากว่าตัวที่มัดใช้บ่อยๆ ก็คือเจ้า Laneige Water Bank ตัวนั้นเนี่ยมันหมดไปนะคะ ก็เลยได้มีการสอบถามนะคะ อันนี้ขอบคุณเพื่อนๆในแฟนเพจมากๆเลย แล้วก็ใน Facebook ด้วยนะว่ามัดได้ ตั้ง status นะคะ ตั้งตั้ง status ถามว่าเพื่อนๆที่แบบเป็นสาวก สกินแคร์แบบเติมน้ำให้ผิวเนี่ยใช้อะไรกันอยู่บ้าง แล้วก็ชอบไหมอะไรยังไงแนะนำให้ฟังหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือมีหลายคนเนี่ยแนะนำเจ้าตัวนี้มันก็เลยตัดสินใจไปซื้อมาลองนะคะ ก็คือ Olay Aqua Action นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นของ Olay เนาะ นี่กล่องหน้าตาเป็นอย่างนี้ นะคะ จะเป็นแบบนี้เลย ตัวที่มาใช้นะคะ ก็คือเป็นตัว Intensive Nourishing Emulsion นั่นเอง ก็คือเป็นอ่า Moisturizer นะคะ ซึ่งเป็นลักษณะกึ่งเป็นเจล เป็นครีมอะไรประมาณนี้ เป็นเจลครีมเนาะ ซึ่งก่อนหน้านี้มันก็ใช้ของ Laneige นะคะ Water Bank ตัวที่เป็นเจลครีมอยู่แล้วมันหมด เออ เราก็แบบ เอ๊ะ ไหนๆมันก็หมดไหนลองเปิดโอกาสให้เจ้าตัวอื่นเขาแบบได้ลองเกิดบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใน ใน ในส่วนของเรานะ ส่วนของคนอื่นเนี่ยเขาก็จะไปเกิดกันแล้วนะคะ แต่ส่วนของเรานี่ก็จะช้าคนอื่นนิดนึงนะคะ เนื่องจากก็เพิ่งได้ลองนะคะ ออกมาสักพักหนึ่งแล้ว สักพักใหญ่ๆแล้วแหละนะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น อ่า เป็นเจลครีมมอยเจอไรเซอร์ที่มัดใช้ช่วงกลางวันนะคะ เพราะว่ามันจะ เป็นลักษณะนี้แบบนี้ เปิดออกมานะคะ จะเป็นเนี่ยค่ะ เจลครีมสีฟ้าให้ดูนะคะ แบบนี้ นี่ เป็นสีฟ้าอ่อนๆนะคะ ก็คือเป็นลักษณะของกึ่งเจลครีมอะค่ะ เนี่ยเห็นไหม เป็นประมาณนี้นะคะ เวลาทาไปก็คือมันจะให้ความชุ่มชื้นแต่ไม่มันไม่เหนียวนะคะ เนี่ยสักพักมันก็จะซึมไปอย่างรวดเร็ว โดยที่มันไม่ได้รู้สึกว่ามันมีแอลกอฮอล์อะไรเยอะแยะนะ คือแบบ ลงไปบนผิวแล้วไม่ได้แสบ ไม่ได้รู้สึกว่ามันระคายเคืองอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือถือว่าให้ความชุ่มชื้นเติมน้ำให้ผิวได้ดีมากๆเลยทีเดียวในราคาที่ประหยัดด้วยนะคะ ก็คือมันก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ถูกมากอะไรเงี้ย อันนี้รู้สึกจะประมาณแบบว่า หลักห้าร้อยกว่าบาทอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เออไม่แน่ใจว่ากี่ร้อยเนาะ แต่ว่าถ้าเทียบกับตัว Laneige ที่เดิมมาใช้อยู่นะคะ ก็คือพอจะแทนกันได้อยู่นะ คือ ถือว่าใกล้เคียงแต่ราคาถูกกว่านะคะเพราะฉะนั้นช่วงงบน้อยนะคะ <laughs> มันก็จะมาใช้ตัวนี้แทนแล้วกันเนาะก็คือเป็น Olay Aqua Action นะคะตัวนี้ใช้เป็น Intensive Nourishing Emulsion นั่นเองนะคะ ดีมากมันไม่ให้ความชุ่มชื้นได้ดีและเหมาะกับคนที่ต้องการเติมน้ำให้ผิวแต่ว่าไม่ต้องการความมันนั่นเองนะคะตัวต่อมานะคะก็จะเป็น ช่วงนี้เออบอกก่อน <laughs> ช่วงนี้เนี่ยมาจะบ้าการใช้ผลิตภัณฑ์ของ Cosluxe นะคะเป็นพิเศษเลยเนื่องจากว่า ได้มีโอกาสไปเจอกับ เจ้าของแบรนด์นะคะก็คือพี่พีนั่นเองแล้วก็พี่พีใจดีมากให้ของมาแบบ อย่างที่เห็นใน Instagram ในแฟนเพจนะคะก็คือ Cosluxe ให้ของมาเยอะมากเยอะมากจนแบบเฮ้ยเกรงใจเขาให้เยอะไปไหมอะนะคะแต่ก็รับไว้เนื่องจากเราเองก็เป็นแฟนแบรนด์นี้อยู่นะคะแล้วก็จะมีเจ้าตัว อ่า Wanderlust Eyeliner ที่เป็นแบบ Eyeliner Magic ที่มาใช้ตลอดเลยอะเออใช้มาเป็นปีๆสองปีแล้วเนี่ยนะคะก็จะใช้ชอบตัวนั้นมากๆเนาะก็แนะนำเคยรีวิวกันหลายรอบแล้วนะคะทีนี้ก็ได้ ดีเลยได้ลองตัวอื่นบ้างนะคะเริ่มจากตัวนี้เลยละกันเนาะที่ได้ลองอันนี้จะเป็น เอ่อไม่ใช่อายไลเนอร์จะเป็นดินสอเขียนคิ้วซึ่งหลายๆคนอาจจะบอกว่า แกรีวิวดินสอเขียนคิ้วอีกแล้วทำไมดินสอเขียนคิ้วในกลุ่มก็เยอะจังเลยอะไรเงี้ยนะคะก็คือมันอย่างที่บอกว่าเป็นคนไม่มีคิ้วเลยนะคะก็เลยจะแบบสรรหาอะไรมาเขียนคิ้วให้มันได้รูปให้มันคมและชอบคิ้วแบบดูชัดเจนอย่างเงี้ยนะคะจะแบบชอบมากๆก็เลยหาดินสอเขียนคิ้วบ่อยๆทีนี้ได้ลองตัวนี้นะคะก็คือ Cosluxe Slim Brow Pencil นะคะมัดใช้สี Deep Brown ก็คือสีน้ำตาลเข้มนะคะรู้สึกชอบมากเนื่องจากว่าตัวนี้มันดีกว่าแบบหัวตัดขึ้นมาอีกนิดนึงอีกตรงที่ว่า มันเป็นหัวแบบนี้ คือมันเป็นสลิมจริงๆค่ะก็คือมันจะเป็นหัวแบบเล็กๆและสามารถจะเอาไปเขียนแบบว่าเหมือนสกิดตรงช่วงเนี้ย ให้มันมีลักษณะ ใกล้เคียงกับไอคิ้วสามมิติเออตอนนั้นได้ดีมากๆนะคะก็คือ หลายคนอาจจะแนะนำว่าถ้าจะเขียนคิ้วแบบให้ดูเป็นสามมิติให้ใช้ หัวเมจิกเออหัวเมจิกเหมือนกับไอ้พวกที่มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอายไลเนอร์อะแต่เป็นสำหรับเขียนคิ้วนะคะซึ่งตอนนั้นมัดมองว่ามันยากเกินไปนะสำหรับมือใหม่สำหรับมัดเองนะที่เขียนคิ้วบ่อยๆยังรู้สึกว่ามันยากเลยนะคะก็คือมันต้อง control มือให้ดีไม่ให้มันแบบออกนอกกรอบแล้วก็ให้เส้นมันไม่ดูแบบคดไปคดมาอะไรเงี้ยต้องค่อยๆสะกิดมันค่ะซึ่งก็ใช้เวลานานค่ะก็เลยใช้แบบนี้เรารู้สึกเออชอบชอบมากๆนะตัวเนี้ยใช้ทุกวันเลยนะคะอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น หัวแปรงอย่างนี้ spoolie brush เอาไว้ปัดนะคะดีมากๆเลยตัวนี้นะคะ Cosluxe Slim Brow แล้วก็ตัวต่อมานะคะจะเป็น อายไลเนอร์อีกตัวหนึ่งของ Cosluxe คือก่อนหน้านี้มาใช้แค่ตัวที่เป็น Magic นะ แต่มันก็มีโอกาสนะคะ ได้ลองตัวนี้นั่นก็คือเป็น Wonderlust Liquid Eyeliner นะคะ มาใช้สีดำนะ ก็คือเขาให้มาสองสีนั่นแหละดำน้ำตาลนะคะ แต่ก็ลองสีดำก่อน ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของจิ้มจุ่มค่ะ ก็คือเป็น liquid นะคะ ต้องจิ้มออกมาแล้วก็เขียนไปนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้มันไม่ค่อยใช้แบบนี้เนื่องจากมันจะใช้ยากกว่าแบบเมจิกนะ แต่ว่าสำหรับตัวนี้เนี่ยมันโอเคเลยใช้ได้เลยคือหัวแปรงมันไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะของหัวฟองน้ำเป็น felt tip แบบนี้นะคะ ก็เลย control ได้ค่อนข้างจะง่ายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญขอเมาส์นิดนึง อันนี้มัดกรีดไปเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยนะคะ ซึ่งซึ่งตัวนี้ <laughs> เขาบอกว่ามันเป็นอะไรนะ เป็นเหมือนกับ oil proof ก็คือนอกจากกันน้ำ water proof แล้ว อันนี้กันน้ำมันด้วยอะไรเงี้ยนะคะ ก็เหมาะกับคนหนังตามันนั่นเอง ซึ่งเราก็ไปลองของมาแล้วค่ะ ด้วยการกรีดไปเล่นน้ำสงกรานต์ ปรากฏว่ามันไม่ไหล คือมันไม่เป็นแพนด้าไหลกองลงมาอย่างเงี้ย แล้วมันยังเป็นเส้นอยู่อ่ะ คือ คือมันไม่ได้แบบว่าโหอยู่เหมือนเดิมเลย มันเป็นไปไม่ได้เนื่องจากมัดเล่นน้ำสงกรานต์แบบหลายชั่วโมงตั้งแต่เย็นจนดันดึกเลยอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็มีแบบเช็ดตาเช็ดหน้าเช็ดอะไรเงี้ยไปโดนเกี่ยวกับแว่นกันน้ำบ้างอะไรบ้าง ซึ่งอีแว่นมันไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยนะคะ มันไม่ได้น้ำก็เข้าตาอยู่ดีอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้ไม่ได้ถูแรงอะไรเงี้ย แต่ก็มีปาดมีอะไรเงี้ย คือมีเล่นๆอะไรเงี้ยนะคะ ปรากฏว่ามันยังอยู่เป็นเส้นแค่แหว่งไปนิดๆหน่อยๆแบบนิดเดียวอะเออ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย ต้องเป็น Item of the Month แล้วนะคะ ตัวนี้ลองดูนะ Wonderlust Liquid Eyeliner จาก Cosluxe นะคะ ตัวต่อมาเป็นแป้งผสมรองพื้น <laughs> ซึ่งตัวนี้นะคะ มัดเพิ่งทำรีวิวไป เดี๋ยวถ้ามัดอัพโหลดเมื่อไหร่มันก็จะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ซึ่งวันนี้มัดก็ใช้ด้วยนะ ก็คือไม่ได้ใช้รองพื้น ไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์ ไม่ได้ใช้ base อะไรเลยนะคะ ใช้แค่แป้งตัวนี้ตัวเดียวเลย นั่นก็คือ Laura Mercier นะคะ Smooth Finish Foundation Powder เอส พี เอฟ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ ตัวนี้มัดใช้เบอร์หกนะ สีก็ประมาณนี้นะคะ ใช้จนฮิตแพนไปหมดแล้วนะคะ ใช้อย่างบ้าคลั่งมาก ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแป้งผสมรองพื้นที่เป็นตัวใหม่ของ Laura นะคะ ซึ่ง อ่า หลายๆคนก็แบบ เออ มันดีไหมอะไรยังไงเนี่ย ตัวนี้มัดก็ได้ทำรีวิวแยกเดี่ยวๆเอาไว้แล้วนะคะ ก็ไว้จะลิงก์วิดีโอเอาไว้ที่ด้านล่างแล้วกันนะ รออัพโหลดก่อนนะ เออ ก็ถามว่าตัวนี้ทำไมถึงชอบนะคะ ก็คือมัน smooth finish ตามชื่อเขาเลยจริงๆ ก็คือมันสามารถจะอำพรางพวกรูขุมขนหรือว่าริ้วรอยเล็กๆบนใบหน้าเราได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ให้ความเนียนแต่ไม่หนาเห็นไหม คือผิวมันยังดู เขาเรียกว่ายังไงผิวมันยังดูเป็นผิวเป็นงานผิวอยู่อะคือเป็นแบบว่าเหมือนผิวที่สองของเราเป็น second skin ที่ดีกว่าผิวจริงอะไรเงี้ยนะคะก็ประมาณนั้นนั่นเองยังไงก็ลองดูแล้วกันแต่ว่าตัวนี้จะไม่ได้ให้เรื่องของความคุมมันเท่าไหร่นะคะก็คือ มัน มันไม่ใช่คุณสมบัติที่เคลมมาจากแบรนด์เขานะคะก็คือเขาบอกว่าจะเหมาะกับคนที่ผิวธรรมดาหรือผิวแห้งอะไรเงี้ยหรือแบบผิวแบบมัดเนี่ยผิวผสมนะคะที่ไม่ได้มันมากเนี่ยมากกว่าเพราะฉะนั้นก็ไม่เหมาะกับคนที่ผิวมันนะอันนี้ไม่แนะนำแต่ว่าถ้าอยากได้ความเนียน มากๆนะคะแนะนำตัวนี้เลยก็คือ Smooth Finish นะคะ Foundation Powder จาก Laura นั่นเองมี สิบสอง เบอร์ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทไปลองสีก่อนเพราะว่าสีมันเยอะมากนะคะแต่ว่าโดยส่วนตัวมาใช้เบอร์หกนะคะ ออกมาเป็นประมาณนี้นะคะและตัวสุดท้ายของเดือนนี้นะคะจะเป็น blush นั่นเองซึ่ง จริงๆตัวนี้มันได้มานานมากๆแล้วอะนะคะก็คือมัดเคยทำ อ่า makeup tutorial ให้กับ Number seven นะคะแล้วก็ได้ตัวนี้มาก็คือ Number seven Blush Palette นะคะสี Melba นะคะจะเป็นนี้ตัวนี้เลยนะคะก็ข้างในจะเป็นอย่างนี้มีกระจกแล้วก็มี สีแบบนี้นะคะคือมันจะมีทั้งสีที่เป็นไฮไลท์สีทองนะคะมี blush ที่เป็นสีอ่อนสีกลางแล้วก็สีเข้มนะคะซึ่งตัวนี้มันว่ามันดีมากเลยเพราะว่าเราสามารถจะเอาสีทองมาเป็นไฮไลท์ใช่ไหมคะแล้วก็เอาสองสีมาปัดช่วงผสมกันปัดช่วงแก้มแล้วก็ สีเข้มนะคะเอามาแบบ define ตรงเนี้ยให้มันดูเป็น contour หน้าได้นิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็มีแปรงให้ด้วยซึ่งอันนี้มันก็ใช้แปรงอันนี้ปัดเลยนะมันสามารถจะใช้ได้นะคะไม่ได้ดูแบบ ให้มาแล้วใช้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่ใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ blush ตัวนี้จะจะมีเหมือนกับเป็นวิ้งวิ้งอะเห็นไหม คือจะเป็น คือตอนแรกมันตกใจอะคือรู้สึกว่ามันเป็น glitter จังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอปัดออกมานะคะก็คือไม่ได้ดู อะไรมากมายขนาดนั้นคือแค่มันจะดูแบบเขาเรียกว่าอะไรมันดู luminous ดูแบบ glow นะคะ เหมาะมากๆกับ summer นะสีนี้ลองดูแล้วกันเนาะตัวนี้นะคะ Number seven Blush Palette สี Melba นะคะรู้สึกจะมีอีกสีหนึ่งด้วยไม่แน่ใจว่าสีชมพูชมพูหรือยังไงนี่แหละก็ลองไปดูที่ Number seven นะคะในร้านบูธแล้วกันเนาะ เออสีส้มเหมาะกับ summer ก็เนี่ยแหละนะคะคือ Item of the Month เดือนนี้ก็อย่างที่บอกมีตัวเนี้ยที่จริงๆมีอยู่แล้วแล้ว เพิ่งมาค้นเจอตอนที่แบบทำความสะอาดไอตัวกรุของเรานะคะเพราะฉะนั้นก็ใครที่แบบเฮ้ยอยากจะได้อะไรใหม่ๆอยากจะแบบมีนั่นมีนี่อะไรเงี้ยก็อยากจะบอกว่าให้ลองไปค้นนะคะในกรุของเราดูเราอาจจะเจอสิ่งที่เราชอบแต่ว่าเราลืมไปแล้วว่ามีอะไรเงี้ยก็ได้นะคะยังไงก็ขอฝากหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าชิ้นนี้นะคะไว้ในไว้ในเรียกว่ายังไงอะถ้าอยากซื้อพวกนี้อยู่อะไรเงี้ยก็เก็บรีวิวของมันเนี่ยเอาไว้ในใจแล้วกันเนาะเป็นอีกหนึ่งเสียงจากผู้ใช้จริงนั่นเองนะคะก็สำหรับใครที่อยากจะดูรีวิวของมัดเพิ่มเติมนะคะก็อย่าลืม subscribe ที่ช่องของ Anonymuch ด้วยนะคะแล้วก็ถ้า อยากจะพูดคุยกับมาร์ทเพิ่มเติมนะคะ ก็ไปได้เลยนะคะที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Anonymuch fanpage นั่นเองนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ กับลุคแบบนี้แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ได้มารีวิวให้ได้ฟังกันนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้ามีอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ